Samsung Galaxy A สอง หนึ่ง S น้องเล็กสเปคแรง ฉลองขายดีอันดับหนึ่ง อัพ ROM เพิ่มให้เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก
เกิดเป็นนักรีวิวต้องรีวิวได้ทุกอย่าง
สวัสดีครับคุณผู้ชม ผมพี่หลามจิ๊กโก๋ไอทีครับ คุณผู้ชมครับ ปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมานี้นะครับ เป็นปีที่ผมได้รีวิวโทรศัพท์มือถือของ Samsung เนี่ยเยอะมากๆเลยนะครับ หลายรุ่นมาก ตั้งแต่รุ่นราคาประหยัดไปจนถึงรุ่นท็อปเรือธงเลย มีอยู่รุ่นหนึ่งครับ เป็นรุ่นที่สเปคกำลังดี ราคาก็ดีมากๆนะครับทำให้ยอดขายดีมาก ขายดีเป็นอันดับหนึ่งของบรรดา A series ของ Samsung เลยนะครับ ทาง Samsung ก็เลยบอกว่า งั้นปลายปีแบบนี้นะ เราจะเอารุ่นนี้มาทำการอัปเกรด เพิ่มสเปคเข้าไป แล้วก็ปรับราคาใหม่ให้น่าใช้ยิ่งกว่าเดิม เรียกว่าคุ้มค่ายิ่งกว่าเดิม โอ้โห นี่คือ Samsung Galaxy A สอง หนึ่ง S Samsung Galaxy A สอง หนึ่ง S รุ่นปรับปรุงใหม่นี้นะครับ ตัวรุ่น RAM หก กิกเนี่ยเขาได้ทำการอัปเกรด ROM เพิ่มขึ้นครับ จากเดิม หกสิบสี่ กิก เพิ่มเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก ทำให้จุใจกว่าเดิมนะครับคราวนี้ลงแอปหรือว่าถ่ายรูปเยอะแค่ไหนก็ไม่ต้องกลัวแล้วนะครับ แล้วคนที่ซื้อรุ่นนี้ไปใช้เมื่อตอนกลางปีนะครับ หลายคนถูกใจมากๆ เพราะว่ามันเป็นโทรศัพท์ที่จอใหญ่ กล้องสวยได้กล้องถึง ห้า ตัว แล้วก็มีแบตเตอรี่ที่เยอะมากๆ แถมยังมีชาร์จเร็วอีกต่างหาก จึงเป็นโทรศัพท์ที่น่าใช้และคุ้มค่ามากๆเลย มาดูดีไซน์ครับ นี่คือฝาหลังที่ทำสีแบบ Prism Crush ให้ประกายแสงสะท้อนแบบสีรุ้งๆ เป็นโฮโลแกรมนะครับ แล้วก็รูปทรงของแผงกล้องหลังในสไตล์ของ A Series ซึ่งถูกใจผู้ใช้มากๆนะครับ A Series ทุกตัวในปีนี้ทำทรงนี้หมดเลย แล้วทุกคนก็ชื่นชอบมาก มันเป็นโทรศัพท์ที่ถือแล้วดูดีน่าใช้นะครับ
Samsung Galaxy A สอง หนึ่ง S มี สาม สีให้เลือกครับ
ทุกสีจะขึ้นต้นด้วยคำว่า Prism Crush หมดเลย มีให้เลือกขาว น้ำเงิน และดำ จอใหญ่เต็มตามาก ๆ เลย ขนาดหน้าจอ หกจุดห้า นิ้วนะครับ เป็นจอ Infinity O Display ซึ่งเขาจะเจาะกล้องหน้าเข้าไปฝังในหน้าจอเลยนะครับ ความละเอียด เอช ดี Plus และเป็นจอที่มีความสว่างสดใสดีมาก ๆ เลยนะครับ ตอนที่เราถ่ายอยู่นี้นะครับ ผมเปิดความสว่างหน้าจอแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเอง นี่แสดงว่าเร่งความสว่างหน้าจอไปได้อีกเยอะเลย มาดูสเปคกันต่อครับ Samsung Galaxy A สอง หนึ่ง S นะครับ มาพร้อมกับชิปเซ็ต Exynos แปดห้าศูนย์ ซึ่งถือเป็นชิปเซ็ตรุ่นกลางของ Samsung นะครับ ก็มีความเร็วความแรงใช้งานได้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ในรุ่น RAM หก กิกเนี่ย ของเดิมเมื่อตอนออกเมื่อตอนกลางปีนะครับ เขาใช้ ROM เป็น หกสิบสี่ กิก พอมาปลายปีแบบนี้ก็เลยมีการอัพ ROM เพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งร้อย ร้อยยี่สิบแปด กิก ซึ่งผมถือว่าคนที่ใช้งานสมาร์ทโฟนเยอะๆนะครับ ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกเนี่ยถือว่ากำลังดีเลย คือไม่ว่าคุณจะใช้งานโซเชียลเน็ตเวิร์กทั้งทั้ง Facebook ทั้ง ไลน์ นะครับ พวกนี้ความจุเติมขึ้นเรื่อยๆอยู่แล้ว บางคนลงแอปหลายตัว บางคนมีถ่ายรูปถ่ายวิดีโอด้วย แล้วก็ตัดต่อวิดีโอในเครื่องด้วย ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกเนี่ยถึงจะเอาอยู่ ถ้า หกสิบสี่ อาจจะดูน้อยไปนิด แต่ถ้าคนที่ไม่ค่อยได้ใช้งานอะไรนะครับ แค่โซเชียลนิดหน่อยใช้โทรเข้ารับสายอะไรเงี้ย หกสิบสี่ ก็จะเพียงพอ แต่ไม่เป็นไร Samsung ก็คิดว่าอัพเข้าไปให้เลย แล้วปรับราคาให้ใหม่ด้วย จะได้ถูกใจกันทุกคนนะครับ แบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์นี่ตลอดปีนี้ที่ผ่านมานะ ผมรีวิวโทรศัพท์มือถือสังเกตได้เลย ถ้ามียี่ห้อไหนหรือรุ่นไหนก็ตามที่ใส่แบตเตอรี่มา ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับ เรื่องจะเงียบครับ คือจะไม่มีใครบ่นอะไรเลย ทุกคนจะพึงพอใจในระดับแบตเตอรี่ในขนาดนี้ ซึ่งก็ถือว่า อ่า อันเนี้ย Samsung เขาก็มองละว่า เออ งั้นเราใส่เข้าไป ห้าพัน มิลลิแอมป์เลย คนเขาจะได้ชอบ แล้วก็จะได้ไม่รู้สึกว่ามันน้อยไปนะครับ ห้าพัน มิลลิแอมป์เนี่ยใช้งานได้ตั้งแต่เช้ายันค่ำสบายๆนะครับ เคยมีการทดสอบด้วยนะครับว่าสำหรับคนที่ชอบดูวิดีโอดูคลิปนะ ดู YouTube ดู Netflix เนี่ย ดูกันยาวๆเนี่ยทดสอบออกมาได้ถึง สิบสอง ชั่วโมง โอ้โห เรียกว่าดูจบหลายซีซั่นในรวดเดียวได้เลยอ่ะ ก็แบต ห้าพัน นี่เหลือเฟือจริงๆ แล้วก็ให้ชาร์จเร็วมาด้วยนะครับ เวลาชาร์จเราจะได้ไม่ต้องรอนาน เสียบชาร์จเข้าไปปั๊บ แบตก็พุ่งขึ้นพุ่งขึ้นพุ่งขึ้น อุ้ย แป๊บเดียวก็เอาไปใช้งานต่อได้แล้ว มือถือที่ถูกใจวัยรุ่นจะต้องมีกล้องเยอะถึง ห้า ตัว <laughs> กล้องหน้า หนึ่ง กล้องหลัง สี่ นี่ เริ่มต้นที่กล้องหน้าก่อนเลยนะครับ นี่คือกล้องหน้าความละเอียด สิบสาม ล้านพิกเซลนะครับ แล้ว เอ ไอ ที่อยู่ในชิป Exynos แปดห้าศูนย์ ตัวนี้เนี่ย จะช่วยประมวลผลภาพครับ บวกกับซอฟต์แวร์ของ Samsung ที่ปรับปรุงมาหลายรุ่นมากๆแล้วทำให้กล้องของ Samsung เนี่ยใน A series แทบทุกรุ่นเลยนะครับ ถ่ายภาพได้คมชัดสวยสีสันสดใส ไม่ว่าจะเป็นรุ่นเล็กรุ่นใหญ่ต่างกันแค่ความละเอียดของภาพแค่นั้นเองนะครับ แล้วก็เรื่องของ Beauty Mode เนี่ยปีนี้เนี่ย Samsung เขาได้ทำการปรับ Beauty Mode ให้ดูเรียบเนียนมากยิ่งขึ้น สีผิวดูดีมากยิ่งขึ้น ลองไปดูน้องนัชชาเซลฟี่ด้วย Samsung Galaxy A สอง หนึ่ง S กันครับ กล้องหลัง สี่ ตัว เลนส์หลักความละเอียด สี่สิบแปด ล้านพิกเซล นอกจากความคมชัดของ สี่สิบแปด ล้านพิกเซล ที่เราจะสามารถ crop หรือว่าซูมเข้าไปแค่ไหนภาพก็ยังชัดอยู่นะครับ จุดเด่นอีกตัวหนึ่งของกล้องตัวนี้ก็คือถ่ายย้อนแสงแบบไหนก็เฉลี่ยแสงได้ดี นี่ นี่คือการปรับปรุง เอช ดี อาร์ ของ Samsung นะครับทำให้เราสามารถถ่ายย้อนเลยครับ เห็นดวงอาทิตย์สวนมาเนี่ยเมื่อก่อนถ่ายไม่ได้ เดี๋ยวนี้สวนดวงอาทิตย์ไปเลย แล้วเขาจะเฉลี่ยแสงออกมาให้สีสันและรายละเอียดทุกอย่างในภาพอยู่ครบถ้วน เลนส์ตัวที่สอง Ultra Wide แปด ล้านพิกเซลครับ และเป็นเลนส์มุมกว้าง หนึ่งร้อยยี่สิบสาม องศา ซึ่ง Samsung ได้แก้ไขเรื่องของสัดส่วนและ Perspective ในภาพมาให้คุณแบบไม่ต้องกังวลแล้วนะครับ ส่วนใหญ่คนที่ใช้เลนส์ Ultra Wide เนี่ยจะกลัวเวลาถ่ายช้อนมากๆ หรือมุมกดมากๆเนี่ย Perspective ของภาพนะครับ มันจะทำให้สัดส่วนของตัวคนเนี่ยผิดเพี้ยนไป แต่ถ้าเป็น Samsung Galaxy A สอง หนึ่ง S นะครับ คุณจะถ่ายช้อนแค่ไหนช้อนไปเลย เพราะว่ามันออกมาเนี่ยสัดส่วนคุณจะดูดีเหมือนเดิมนะครับ ยิ่งถ้าเป็นสาวๆนะ วางมุมดีๆเนี่ยขายาวกว่าเดิมด้วย กล้องอีกสองตัวคือ Depth Sensor สอง ล้านและ Macro อีก สอง ล้านนะครับ กล้อง สอง ตัวนี้จะเป็นตัวช่วยในการถ่ายภาพนะครับ ที่จะทำให้คุณสามารถถ่ายภาพได้หลากหลายมากยิ่งขึ้นครับ จะถ่ายหน้าชัดหลังเบลอทำ Live Focus แบบฉากหลังเบลอๆเนียนๆสวยๆ ก็ทำได้ หรือจะถ่ายแบบใกล้ๆวัตถุนะฮะ เพื่อให้เห็นคมชัดมากๆ Macro ก็ทำได้ดีเช่นกัน Samsung Galaxy A สอง หนึ่ง S เล่นเกมก็สนุกนะครับ ไปลองดู ไปครับ Call of Duty นี่ โอ้ยภาพใช้ได้นะ ดูดิสีสันสวยสดใส Object นะฮะ รายละเอียดของภาพดีนะครับ อ่า ตอนนี้เรามายิงคู่ต่อสู้กันก่อนดีกว่าฟ้าบนี่เป็นไง โอ้โห ทัชสกรีนก็ควบคุมได้ดีนะครับ ถือว่าทำได้ดี นี่ โอ้โห ตามไปยิงกันอีกถึงโน่นเลยทีเดียว นี่แน่ เฮ้ยชอบโอ้โห นี่เป็นไงฮะ ใช้ได้นะฮะ เสียงลำโพงดังดีมากครับ นะฮะ ถูกใจเลย เฮ้ย หลบก่อน เฮ้ย ชุบ นี่ โอ้โห มาแล้วครับ ภาพสวยงามครับ ถือว่าใช้ได้ครับ นะฮะ เล่นเกมได้สบายๆครับ อุ้ย ไม่ตาย โอ้โห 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 ทำไมคู่ต่อสู้มันยิงเราไม่โดนเลย ทำไมยิงฝ่ายเดียวเลย <laughs> เป็นไงครับ Samsung Galaxy A สอง หนึ่ง S รุ่นปรับปรุงใหม่ปลายปี อัพ ROM เพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก มาในราคา หกพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท น่าใช้มาก ๆ เลยนะครับ ถ้าหากใครอยากรู้ว่าใช้มือถือ Samsung แล้วดียังไง ให้ไปถามคนที่เคยใช้มือถือ Samsung ครับ ทุกคนจะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า มือถือ Samsung วัสดุดี งานประกอบแน่นหนา แข็งแรงทนทาน ทำงานเสถียรมาก ๆ และใช้งานได้ทนทานหลายปี โอ้โห เคยเห็นไหมคนที่เขาใช้มือถือเก่าๆ ลากมา สี่ห้า ปีอะส่วนใหญ่ในมือเขาอะเป็นมือถือ Samsung ทั้งนั้นครับ นี่ใช้ทนทานจริง ๆ เลยนะฮะ และที่สำคัญคือเทคโนโลยีที่เขาให้มาเนี่ยเขาให้มาครบครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นเล็กรุ่นใหญ่เนี่ยอย่างรุ่นเนี้ย เอ สอง หนึ่ง เอส ถือเป็นรุ่นน้องเล็กนะเขาก็ยังให้มาด้วยอย่าง Samsung Knox ครับ เป็นเทคโนโลยีในการรักษาความปลอดภัยให้กับข้อมูลของคุณ มาในแบบซอฟต์แวร์และฮาร์ดแวร์ ฝังอยู่ในตัวเครื่องเลยนะครับ ช่วยรักษาความปลอดภัยให้กับข้อมูลของคุณได้เป็นอย่างดีมากๆ และที่สำคัญสุดท้ายก็คือบริการหลังการขายครับ มีอะไรบ้าง เอ้ามาผมอ่านให้ฟังหนึ่งคือดู YouTube Premium ฟรี สอง เดือน นี่ แล้วก็ยังได้สิทธิ์ใช้ Galaxy Gift นะครับ นี่แลกของฟรีและส่วนลดมากมายนะฮะ ปิดท้ายด้วยบริการ Galaxy Butler Blue ครับ อันนี้เป็นผู้ช่วยส่วนตัวที่พร้อมให้คำปรึกษาและบริการเราตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยครับ มีความต้องการช่วยเหลือตรงไหนบอก Galaxy Butler Blue ได้เลย สุดยอดมาก นี่แหละครับคือมือถือที่เพียบพร้อมไปทั้งวัสดุและบริการหลังการขายครบวงจรจริงๆ Samsung Galaxy A สอง หนึ่ง S